คะวะโตนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมา
อาจารย์
โมตัสสะ
อาจารย์
อะระหะโตสัมมาหยัง
อาจารย์ เลขนะอาจารย์มันคอมาคอเด็กมือมันจันนี่แหละอาจารย์ไหน มึงนึงนี่จะมึงนึงนี่มันบ่ถืออันมึงนึงนี่
เลขบ่ อ่ะมันคือบ่มีขันหานี่
โอ้ เอาถือก่อนอาจารย์ ต้องมีขันหานั้นจังถือนะ บ่ได้ยากนะขันหานะ ต้องใช้มันมีเงินบ่จักวันหนึ่งเนาะเอาไปเฮ้
ขันหาจังได๋ห้าแสนบ่ได้นี่เว้นห้าสิบได้
ห้าแสนพอนี่
เออ
อืมยากเนาะนำอาจารย์คันบ่มีห้าแสนบ่ได้บ่
บ่
ผิดค่ายบ่
ผิด
เอาบัดนี้เอาดีๆนะอาจารย์แบบลูกหลานทุกข์ยากแห้งนะอาจารย์
เอาถือ
ทุกข์ยากแห้งนะอาจารย์
กาปะกาบสามบาท
โอ้ คอไหนนะมันคอได้อาจารย์ไหนทุกข์ยากแห้งไหนอะยัง อาจารย์
จานบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
โอ้ย
เจ้าอยากเอาเละหยังมื้อนี้
สุดอาจารย์แหละขอให้แม่นขอให้ในหลวงเฮงในอันนั้นปีนี้ในมือมันจันทร์นี่ได
เออ
เอา ยังอีกหัน
โทรศัพท์คอยแล้วเนาะจะบ่เคยเห็นบ่ ไอโฟน สิบห้า
โอ้รุ่นนี้มีครับไอโฟนอะไรยัง
อะโหลอะโหล เทวดา
กูจะเจ็บหัวนำอาจารย์นี่ดิ
ลงมาแน่ลงมา เออเออมีคนมากำลังมาขอเลขดิเออตอนนี้แหละ
โอ้รุ่นนี้ก็ยัง บานนี้เกิดเรื่องแล้วบานนี้
จะมาเอาหยัง
หวดของแถบ่นี่มาขอเด็กอาจารย์
ขอเลขบ่
โลยโลยขอเด็ก
เจ้าต้องใส่อันนี้
เอาแล้วบาด โอ้ สาธุเฮงน้ำไหนมันยังได้อีกเนาะแม่นยังฮะ
นี่มันก็คือเลข
เอ้า เลขอยู่ในนี่เลขในกล่อง
เออขอสิขายาว
โอ้เขย่า
เอาเลขยังจดเอา
โอ้ สาธุเอาเลขหก อืมเขย่าไปเรื่อยขึ้นมาเนาะ เลขหกเลขหก อืม คอยถือด้วยมาใหม่นี่
ไป
เก้าเฮ้ย เก้าแล้วสองตัวแล้ว อืมมันแม่นนะอาจารย์เด็กไทยเด็กเล่าวนะอาจารย์
ไป
โอ้มาประเดี๋ยวสองเลย ฮะ มาเลย อืม
ไป
เก้าอีกอุ้ย นี่อีกสองตัวบัดนี้ สาธุแล้วอาจารย์เอาบอกหกตัวได้อาจารย์หกตัวได้อาจารย์
เอาไป
ห้าอีก ยังอีกตัวหนึ่งอาจารย์ มันแม่นนะอาจารย์งวดนี้อาจารย์ เจ็ดโอ้ เรียบร้อย พี่น้อง งวดสิมาพี่น้องเก้าโอ้หกเก้าห้าเก้า ห้าเจ็ด สัต สาธุขั้นถือนี่อาจารย์จะได้ยัง
อยากได้เสื้อนุ่มๆแล้วก็มานุ่ง
โอ้จะได้เสื้อแบบแบบไรเสือ
เอาก็อยากได้เสื้อแบบตัวอุ่นๆแบบอาจารย์ใส่นี่แหละ
โอ้จะได้เสื้อแบบอาจารย์ใส่ก็ถือเลขเนี่ยนะ สา
แม่น
ธุค่อยคิดได้ยำเด้อ
ก็สั่น ก็สั่นกลับก็เด้อ
กลับกับกลับโหลดอาจารย์เอา เอา
เฮ้ย ก็เป็นเอียงนี่
เอา พอได้มือหนึ่งบ่แม่นเจ้าบ่
อ้าวก็ โอ้จื้อได้แหละ คือเทวดาเข้ามาเข้าร่างคนนี้แหละ
ป๊าดถูกเอาดีอาจารย์แม่นแม่นอาจารย์
เขาบอกเลย แม่นๆแล้วนะ
โอ้สาธุอาจารย์เด้อเนาะหัวสิมานี่เป๊ะ